เอาทีนี้ยังอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลไส้ไทย จัดโครงการไส้ไทยเมืองซี่เขี้ยวนะคะหรือว่าไส้ไทยโกกรีนนะคะประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อจะขับเคลื่อนการดำเนินงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ ที่น้ำเซียนมู่ที่ซ้ำบานคลองจิลาตำบลไส้ไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านเป็นประธานในโครงการไส้ไทยเมืองซี่เขี้ยวหรือว่าไส้ไทยโกกรีนนะคะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 กิจกรรมขับเคลื่อนนะคะการดำเนินงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ภายใต้ชื่องาน LEV Week เครือข่ายอท่อลอนะคะรวมใจกันขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยยั่งยืน พร้อมด้วยส่วนราชการและก็มีประชาชนเข้าร่วมนี่แหละค่ะ
ค่ะโครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างอบต.ไส้ไทยและภาคีเครือข่ายในพื้นที่โดยนำนโยบายของกระทรวงมหาดไทยสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งก็ยังเป็นการบูรณาการโครงการต่างๆเพื่อทำงานไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนกิจกรรมธนาคารขยะชุมชนการจัดการสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอยซึ่งการนำเสนอในรูปแบบกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกที่ว่าภายใต้ชื่องาน LEV Week นี้แหละค่ะก็เป็นการขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยให้ยั่งยืนด้วย
ค่ะ ท่านรองผู้ว่ายังบอกเลยนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดเป้าหมายและก็แนวทางในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการขยะทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนนะและก็โครงการธนาคารขยะอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนำนโยบายลงสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็เกิดความยั่งยืนจะเห็นได้จากโครงการทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนตำบลไส้ไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ในการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะและก็ธนาคารขยะชุมชนตำบลไส้ไทยก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นธนาคารขยะชุมชนต้นแบบของอำเภอเมืองกระบี่ทำให้มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยได้อย่างมีประสิทธิภาพยั่งยืนและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นๆได้ต่อไปนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นต้นแบบในเรื่องของการบริหารจัดการขยะนั่นเองแหละค่ะพี่เศร้าแกรนนะ
ค่ะไปกระบี่กันแล้วไปอีกหนึ่งทีค่ะน้องยิ่งอ้อม
ค่ะ
วันหยุดนี้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติก็ต่างพากันมาเที่ยวคลองรูดและแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศกันอย่างคึกคักเลยเพื่อลบอากาศร้อนเพราะช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะ
อืม
ก็ทำให้ในจังหวัดกระบี่เนี่ยก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศคลองรูดตำบลน่องทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำที่เป็นน้ำจืดพุดมาจากซอกหินใต้พื้นใต้ดินนี่แหละมีน้ำใสเหมือนกระจกเลยนะคะว่าเหมือนกระจกเลยแล้วก็เย็นสดชื่นรวมถึงมีทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยน้ำใสที่เป็นเบื้องหลังเป็นป่าและภูเขาประกอบกับท้องฟ้าสีคราม
ค่ะ อืม
จึงทำให้บริษัทผลิตภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เหมือนจูราสสิกเวิลด์นี่แหละเขาก็มาใช้คลองรูดจังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ่า แล้วก็นอกจากนี้ที่ของรูทเนี่ยค่ะเขาก็จะมีบริการเช่าเรือคายักนะคะเอาไว้พายแล่นในแหล่งน้ำนี่แหละค่ะมีความยาวตั้งแต่ปลายน้ำจนถึงต้นน้ำเนี่ยระยะทางประมาณโลครึ่งนะคะใช้เวลาพายเรือไปกลับก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะคะแล้วแต่เราอีพายความเร็วเท่าไรนะโดยตลอดเส้นทางค่ะก็จะมีจุดพักให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักกันให้เหนื่อยนะหรือว่ามีจุดเที่ยวให้ลงเล่นน้ำพันนี้แหละค่ะก็จะมีร่มเงาต้นไม้ที่ปกคลุมตามธรรมชาติแต่ว่าใครที่ว่าไม่ถนัดพายเรือเนี่ยหรือว่าเด็กแหลกเนี่ยค่ะก็สามารถจะลงเล่นน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ที่ทางน้ำลอดกันนะคะโอ้นี่น้ำเขาใส่จริงเลยพี่เท่าแกรนนะ
อืม มันกระจอกเลยไหมเหมือนกับที่เขาว่าไหมแหละเดี๋ยวเราก็วิวสวยมากเลยมีภูเขาอยู่ข้างหลัง
อืม นั่นแหละค่ะเอาไปเที่ยวกันให้ได้ที่คลองรูดนะคะนี่เขามาท่ายทำนั่งร่างกันด้วยนะ เอา
อืม